ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 1883 เพราะว่าเรื่องของหยางชิงชิงหลงเยเว่จึงได้ตั้งใจเข้าวังไปหาหยวนชิงหลิงเป็นการเฉพาะ นางก็กล่าวด้วยสีหน้าจนปัญญาว่าข้าก็ไม่มีวิธีเพคะท่านพ่อที่ทั้งสนิททั้งรักทั้งเคารพและทั้งน่ารังเกียจของข้าส่งจดหมายมาบอกให้ข้าจัดที่จัดทางให้นางทั้งที่ตอนอยู่ต้าซิงเป็นองค์หญิงฐานะสูงศักดิ์ แต่มักจะต้องปะปนอยู่กับพวกอันธพาลแน่นอนตัวข้าเองคิดว่าอันธพาลนั้นก็มีคนดีอาชีพดั้งเดิมข้าก็เป็นคนที่ปะปนอยู่บนเส้นทางนี้แต่จะทำอย่างไรได้นางเทียบกับข้าไม่ได้นี่เพคะ ฝีมือการต่อสู้ย่ำแย่ก็คิดว่าใต้หล้านี้ไม่มีคนต่อกรได้มักจะก่อเรื่องอยู่เสมอตั้งแต่รู้ข่าวที่ว่าข้าอยู่ที่เป่ยถังจากปากของท่านพ่อที่น่าเกลียดท่านนั้นของข้าก็ต้องการดั้นด้นวิ่งมาไกลเป็นพันลี้มาพึ่งพิงข้าให้ได้บอกว่าต้องการจะติดตามข้าเพื่อทำการค้าข้าไม่เต็มใจจะเล่นวุ่นวายกับนางจริงๆดังนั้นจึงให้นางติดตามทางหยวนไปก่อนรอจนเรียนรู้มีความสามารถเล็กน้อยแล้วค่อยส่งกลับไปตอนนั้นจะแต่งงานหรือว่าออกมาทำมาหากินเองก็ตามแต่ตัวนางเองเถอะเพคะ หยวนชิงหลิงประหลาดใจเล็กน้อยเช่นนั้นฝ่าบาทจะวางพระทัยได้หรือ นางวิ่งหนีมาเช่นนี้ก็ไม่ได้ไล่ตามมาหานางหรือ ท่านพ่อของนางก็จนปัญญาแล้ว รู้นิสัยของนางลูกรักนี่เพคะให้กำเนิดพระโอรสมากมายแต่ให้กำเนิดพระราชธิดาแค่พระองค์เดียวตอนเล็กๆก็รักเอ็นดูจนเสียคนแล้วคิดเพียงแค่อยากให้นางทำเรื่องที่ตัวเองชอบเล็กน้อย ผลสุดท้ายล่ะสูญเสียการควบคุมแล้วคุมไม่อยู่แล้วครั้งนี้นางมุ่งมาที่ข้า ฝ่าบาทก็แอบส่งคนมาคุ้มกัน หลังจากที่ส่งมอบให้ข้ารับช่วงต่อแล้วจึงได้กลับไป แต่แม่สาวน้อยไม่รู้นี่เพคะ คิดว่าตัวเองควบม้ามาถึงเป่ยถังเพียงลำพัง พบข้าแล้วยังจะบอกว่าตัวเองมีความสามารถมากมายเพียงใดอีกแน่เพคะ หยวนชิงหลิงเผลอหัวเราะใช่หรือเจ้าเด็กคนนี้ประมาทจริงๆเชียววิ่งหนีเข้ามาเช่นนี้ นางก็ไม่คิดว่าบนเส้นทางจะพบกับอันตรายอะไรบ้างหรือ เพียงแค่เคยคิดก็คงไม่ถึงขั้นข้างกายไม่พาคนมาด้วยแม้สักคนและยังไม่บอกสักคำก็วิ่งมุ่งมาโดยตรงเช่นนี้หรอกเพคะหลงเยเว่ทอดถอนใจอันที่จริงนางไม่ได้มีความรู้สึกผูกพันกับญาติสนิทที่ต้าซิงทางนั้นมากเท่าไรเพราะว่าไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่กันหลายปีมานี้เคยติดตามเจ้าหกกลับไป 2-3 ครั้งที่นับว่าชอบก็มีเพียงแค่หลานสาวผู้นี้อย่างเดียว ผลสุดท้ายแม่สาวน้อยเห็นว่านางชอบตัวเอง จึงวิ่งมาขอพึ่งนางโดยตรงแล้ว ก็ไม่สามารถสนิทกับคนที่ครอบครัวเดิมเกินไปได้จริงๆสนิทเกินไปก็เกิดเรื่องวุ่นวายหากว่านางเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่เป่ยถังโทษความผิดนี้ตัวเองก็ต้องรับไว้ทั้งหมด ให้หยางชิงชิงติดตามทางหยวนเพราะทางหยวนสงบนิ่งอีกทั้งมีความสามารถปกป้องชีวิตนางให้ปลอดภัยก็ไม่มีปัญหาอีกทั้งยังสามารถพานางวิ่งไปทุกที่ได้เช่นนั้นนางก็จะได้ไม่ต้องดันทุรังอะไรอีก แต่ว่าท่านวางใจได้แม้ว่าเด็กคนนี้จะชอบก่อความวุ่นวายแต่จิตใจดีไม่ได้มีความคิดร้ายเพคะหลงเยเว่รีบกล่าวรับรอง หยวนชิงหลิงพยักหน้าข้าจะพบนางหน่อย อย่างไรเสียก็เป็นองค์หญิงแห่งต้าซิงความรับผิดชอบใหญ่หลวงจะต้องคลำดูนิสัยใจคอสักหน่อยหากว่าเที่ยวก่อความวุ่นวายมากเกินไปทันทีที่มีอะไรพลาดพลั้งเสียหายเช่นนั้นก็เป็นเรื่องระหว่างสองประเทศแล้ว ดังนั้นรอจนหลงเยเว่จากไปแล้ว นางจึงเรียกหยางชิงชิงเข้ามา หยวนชิงหลิงเชิญให้นางนั่งลงเมื่อต้องการจะพูดก็รู้สึกว่าลำคอแห้งคันกระแอมเล็กน้อยทีหนึ่งหยางชิงชิงรีบยกน้ำชาเข้ามากล่าวว่าฮองเฮาดื่มชาให้ชุ่มคอก่อนพะยะค่ะ ใกล้เข้าฤดูใบไม้ร่วงอากาศแห้งเช่นนี้พระองค์ดื่มน้ำให้มากหน่อยพะยะค่ะ ถือโอกาสเวลาที่ดื่มชาสังเกตดูหยางชิงชิงอย่างละเอียดแวบหนึ่งแม้จะเห็นว่าใบหน้าของนางดูเป็นเด็กแต่กลับมีพลังความสุภาพเยือกเย็นความสง่างามอย่างหนึ่งใบหน้าสุจริตเที่ยงตรงเปิดเผยตรงไปตรงมาไม่เห็นแก่ตัว นางชอบแม่นางตัวน้อยคนนี้มากและไม่ได้เปิดโปงตัวตนของนางหากว่าติดตามทางหยวนแต่งตัวเป็นผู้ชายก็ค่อนข้างเหมาะสมกว่าอย่างไรเสียก็ต้องวิ่งไปด้านนอกทุกที่ หยางชิงชิงทำมือเคารพแววตาสดใสฮองเฮาวางใจได้พะยะค่ะข้าคุ้นเคยกับการวิ่งมาตั้งแต่เด็ก ก็หวังว่าติดตามองค์ชายรองแล้วจะได้เรียนรู้บ้างเล็กน้อยสามารถเรียนรู้ได้ลำบากเพียงใดก็ไม่กลัวพะยะค่ะ หยวนชิงหลิงมองดูนางยิ้มแล้วกล่าวดี เจ้าก็วิ่งตามเขาไปก่อนหากว่าทนไม่ได้ก็ค่อยมาบอกข้า ท่านหญิงข้าจะพยายามเต็มที่พะยะค่ะหยางชิงชิงเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยแววตาเด็ดเดี่ยวหากว่าลำบากเพียงเล็กน้อยก็ทนไม่ได้ อนาคตยังจะสำเร็จได้อย่างไรกันพะยะค่ะ ดีหยวนชิงหลิงรู้สึกชื่นชมในตัวนางมากจิตใจก็เกิดความชื่นชอบเช่นกันเจ้าไปเถอะมีเวลาว่างก็มาสนทนากับข้าที่นี่ เพคะหม่อมฉันทูลล่าเมื่อนางพูดเช่นนี้ก็นึกได้อย่างฉับพลันว่าพูดอะไรผิดแลบลิ้นแก้มก็แดงขึ้นมาในทันทีแล้ว ฮ่าฮ่าไปเถอะหยวนชิงหลิงอดยิ้มไม่ได้แม่สาวน้อยคนนี้ก็ช่างน่ารักจริงๆเชียว ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 1884 ทางหยวนพาทั้งสองคนออกไปวิ่ง 2-3 วันและพอใจต่อทั้งสองเป็นอย่างมาก เดิมทีคิดว่ามาจากครอบครัวสูงศักดิ์ทั้งหมดจะค่อนข้างอ่อนแอแต่คิดไม่ถึงว่าถึงเวลาทำงานหนักตากแดดจนสีหน้าเปลี่ยนสีแล้วคำว่าลำบากสักคำก็ล้วนไม่เอ่ยยังแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นอย่างชัดเจนอีกบอกว่าชีวิตที่ยุ่งวุ่นวายเช่นนี้จึงจะมีความหมาย เวลา 2-3 วันสั้นๆพวกเขาตากแดดจนดำขึ้นมากเผยให้เห็นว่าฟันขาวยิ่งขึ้นแต่รอยยิ้มนั้นสดใสเป็นพิเศษ เพราะว่ามู่ฉางฉางมีฝ้ากระทังหยวนจึงตั้งใจขอครีมกันแดดจากท่านแม่โดยเฉพาะขณะที่พาพวกเขาออกไปตอนกลางวันก็ให้พวกเขาทาไว้ก่อน มู่ฉางฉางรู้สึกว่าการทาอะไรบนใบหน้าเหมือนพวกผู้หญิงเล็กน้อยไม่ค่อยเต็มใจนักทางหยวนหยิกแก้มของเขาและกล่าวถ้าเธออยากให้หาภรรยาไม่ได้ในภายหลังแล้วยังจะมาโทษใส่ข้าอีกล่ะ หาภรรยาไม่ได้ไม่สำคัญ ทำการค้าให้ดีก็ได้แล้วพะยะค่ะเขาใช้เท้าแตะหยางชิงชิงเบาๆข้าพูดถูกหรือไม่ หยางชิงชิงหัวเราะเบาๆทีหนึ่งพยายามถูไปบนใบหน้าอย่างเต็มที่ข้าหาภรรยาได้หรือไม่ได้ก็ไม่สำคัญ แต่จะหน้าตาน่าเกลียดเกินไปไม่ได้ นั่นก็ใช่มู่ฉางฉางก็รีบถูขึ้นมาแล้วใบหน้าของคนทำการค้าก็คือหน้าร้านบางทีหน้าตาน่าเกลียดปัญหาไม่ได้ใหญ่แต่สง่างามหน่อยก็มีส่วนดีเสมอ องค์ชายทำไมตัวท่านเองไม่ทาหลับพะยะค่ะหลังจากหยางชิงชิงทาเสร็จแล้วเห็นว่าองค์ชายไม่มีแววว่าจะใช้สักนิดจึงอดไม่ได้ที่จะถาม งดงามโดยธรรมชาติไม่จำเป็นทั้งหยวนกล่าวอย่างโอ้อวดเล็กน้อย หยางชิงชิงมองดูใบหน้าอันหล่อเหลาที่เปรียบนั่นของเขาเห็นได้ชัดว่าทุกคนล้วนวิ่งออกไปตากแดดด้วยกันแต่แสงอาทิตย์กลับไม่ได้ทิ้งร่องรอยไว้บนใบหน้าของเขาเลยก็แบกคำว่างดงามโดยธรรมชาติคำนี้ได้จริงๆชิงชิงเจ้าจ้องมองอะไรองค์ชายรองอยู่หน้ามู่ฉางฉางใช้ข้อศอกสัมผัสนางข้ามักจะรู้สึกว่าเจ้าชอบจ้องมององค์ชายรองอย่างเหม่อลอยหรือว่าเจ้าก็อิจฉาโฉมหน้าขององค์ชายรองงั้นหรือ หลายวันมานี้ออกไปเดินเตร่ มู่ฉางฉางสังเกตเห็นหญิงสาวมากมายแสดงสีหน้าตกตะลึงขึ้นมาเมื่อได้เห็นองค์ชายรองมีบางคนถึงกระทั่งปิดหน้าแล้ววิ่งหนีไปด้วยความเขินอายที่กล้าหาญก็จะจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา ผู้หญิงจะเป็นเช่นนี้แต่ผู้ชายกลับจะเผยสีหน้าอิจฉาออกมาโดยคร่าวๆแล้วในใจล้วนคิดว่าชาติที่แล้วชายหนุ่มผู้นี้ได้ทำเรื่องดีๆอะไรไว้กันแน่ถึงได้เกิดมามีรูปโฉมที่งดงามเช่นนี้ หยางชิงชิงจะอิจฉาก็ไม่น่าแปลกใจเลยสักนิด มู่ฉางฉางหัวเราะแฮ่แฮ่คิ้วมีอะไรพิเศษกันก็ไม่ใช่ว่าเป็นคิ้วที่สง่างามหรือครั้นแล้วจึงลากนางเข้าไปจูงม้าทั้งสามคนควบม้าออกไปที่หมู่ตึกเหมย งานอื่นๆสามารถมอบอำนาจให้คนนอกได้แต่โครงการนี้ทางหยวนไม่สามารถปล่อยมือมอบหมายออกไปได้ที่สำคัญคือเกรงว่าคนงานขุดเจาะจะเกิดข้อพิพาทขึ้นกับเสด็จปู่ต่อกรกับคนงานไม่ใช่เรื่องง่ายนี่นา การทำเหมืองแร่ในปีนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายโดยเฉพาะยังเป็นการขุดเจาะหินอ่อนขนาดมหึมาอีกจำเป็นต้องใช้กำลังคนเป็นจำนวนมากไม่ต้องพูดถึงเรื่องต้นทุนสูงแถมยังไม่มีประสิทธิภาพอีก ดังนั้นขณะที่ทางหยวนรับสมัครคนงานก็ให้ราคาไม่เลวแน่นอนว่าได้ดึงดูดกุลีให้มาลงทะเบียนเป็นจำนวนมาก ในนั้น มีเหล่าชายชราชุดดำที่โดยส่วนใหญ่มาจากจวนอ๋องสู้ด้วย ขณะที่พวกเขามาลงชื่อทางหยวนก็อึ้งแล้วไม่จ้างคนอื่นก็ล้วนพกมีดมาด้วยจ้างอายุแต่ละคนก็มากแล้วยังจะทำงานหนักเป็นกุลีเช่นนี้ได้อย่างไรหากว่าต้องการหาเงินจริงๆเขามอบเงินเล็กน้อยให้พวกเขาไปใช้จ่ายโดยตรงยังจะดีสักกว่า ด้วยเหตุนี้ในตอนนั้นเขาจึงให้ตั๋วเงินที่มีมูลค่าไม่เลวไปใบหนึ่งบอกว่าให้พวกเขาไปกินดีๆสักมื้ออันที่จริงก็คือการแสดงความเคารพต่อพวกเขา พวกเขาก็ไม่ได้ขัดเจตนาดีของทางหยวนรับตั๋วเงินไว้แล้ว ขณะที่ทางหยวนกำลังจะโล่งใจไปเปลาะหนึ่งชายชราเงาดำที่ซ่อนตั๋วเงินไว้ดีแล้วท่านนั้นก็เอ่ยถามเริ่มงานเวลาใดพวกเราจะได้เตรียมตัวให้ดี ก็เช่นนี้คนงานก็กำหนดออกมาแล้วส่วนใหญ่ล้วนเป็นคนชราของจวนอ๋องสู้มากกว่าหลายสิบคนเต็มๆขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ